การที่เราทาครีมแทบตายเนี่ยโบกหนาเป็นนางงิ้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะลงไปในชั้นข้างล่างๆที่จะพูดได้จริงๆไอ้ครีมที่เราทาครับมันมีความสามารถในการลงลึกได้แค่ระดับหนึ่งอย่างมากก็อยู่แค่ชั้นหนังแท้เนาะแต่จริงๆแล้วเวลาที่หน้าคนเรามันมีอายุอะครับมันเกิดความผิดปกติในหลายๆชั้นการที่เราต้องไปใช้เครื่องมือช่วยเหลือเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าอาจจะเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราอยากจะแก้ไขตรงนี้ให้มันเต็มที่ ทำไรอ่ะพี่หนุ่ย
อ๋อพี่เลือกครีมอยู่ก็เนี่ยครีมพี่หมดพี่เลยดูว่าเออ day cream ที่จะใช้เนี่ยตัวไหนดีแล้วก็ night cream ที่จะใช้ตัวไหนดี
อืมแล้วพี่หนุ่ยเลือกครีมเพื่ออะไรอ่ะหมายถึงว่าใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร
อืม ก็อย่างแรกก็ตามวัย
อ่า
เราก็ต้องการลดริ้วรอยเนาะและอีกอันหนึ่งก็คือเม็ดสีเราก็อยากหน้า
อือฮึ อืม
bright glass skin เหมือนที่เขาโฆษณากันเนี่ย
อือฮึ อ่าแล้วใช้นานยังเนี่ยพวกเนี้ย
เป็นปีแล้ว
อ๋อเป็นปีแล้ว
เปลี่ยนนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้แบบเออตามที่เขาโฆษณา
ก็นั่นแหละมันมีส่วนพี่เพราะว่าจริงๆไอ้ครีมที่เราทาครับมันมีความสามารถในการลงลึกได้แค่ระดับหนึ่งอย่างมากก็อยู่แค่ชั้นหนังแท้เนาะแต่จริงๆแล้วเวลาที่หน้าคนเรามันมีอายุอะครับมันเกิดความผิดปกติในหลายๆชั้นหรือไอ้ชั้นล่างแหที่มันช่วยในการสลิงดึงหน้าเราไว้เนี่ยพอมันเริ่มมีการยืดมีการหย่อนหน้าเรามันก็เลยตกลงมา
ที่มัน เขาเรียกกันว่ามัน sagging มันหย่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อาใช่นั่นแหละพี่มันจะเป็นถุงห้อยลงมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราทาครีมแทบตายเนี่ยโบกหนาเป็นนางงิ้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะลงไปในชั้นข้างล่างๆที่จะพูดได้การที่เราต้องไปใช้เครื่องมือช่วยเหลือเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าอาจจะเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราอยากจะแก้ไขตรงนี้ให้มันเต็มที่ใช่ไหมพี่
อ๋อ อืม
เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันเลยใช้ร่วมกันอาจจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กว่า
งั้นครีมเนี่ยที่ใช้มานานมากมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์
อืม
ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้เราอาจจะต้องใช้ตัวช่วยใช่ไหม
อาถูกพี่
ที่เอหมายถึง
ใช่ครับแล้วอีกอันหนึ่งที่คนมักจะลืมกันคือเวลาเราทาครีมหรือเวลาเราใช้เครื่องมือยิงอะไรต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งเราอยากจะกระตุ้นคอลลาเจนใช่ไหมคนมักจะเคยได้ยินคอลลาเจนเนาะจริงๆคอลลาเจนเนี่ยเป็นผลผลิตที่ร่างกายเราผลิตขึ้นมาเองซึ่งมันผลิตจากโปรตีนที่เรากินเข้าไปแต่ปัญหาของคนยุคใหม่ทุกวันเนี้ยกินโปรตีนค่อนข้างน้อยพอกินโปรตีนน้อยเนี่ยเวลาไม่ว่าเราจะพยายามทาครีมกระตุ้นคอลลาเจนยิงเครื่องมืออะไรกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยการสร้างมันทำได้ไม่เต็มที่
อืม
มันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพมันเกิดไม่สูงสุด
อ๋อ
อืม
งั้นอย่างนี้เนี่ยโปรตีนก็เป็นส่วนช่วยสำคัญก็คือถือว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นต้นทางในการสร้างคอลลาเจนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่ไปละไปซื้อโปรตีนก่อน
อา <chuckles> โอเคพี่